สนับสนุนโดย สิงห์ Discover ไฟว์ฮันเดรด กาลาปากอสแค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วย ช่วยบรรเทา บริษัทยนตกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด ออเรลไวตามินซีซีรั่มบำรุงและกระชับผิวหน้าจากปรามบุรี
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนคลื่นลมแรงในทะเลอันดามันและอ่าวไทยคลื่นสูง สามถึงห้า เมตร ภาคเหนือตอนบนและภาคใต้ระมัดระวังฝนตกหนัก ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาฆ่าข่มขืนน้องแก้มเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีแถลงข่าว ขณะที่ญาติและพี่น้องของผู้ตายต่างรุมด่าทอผู้ต้องหาด้วยความโกรธแค้นจนหวิดปะทะ ด้านผู้ต้องหานั่งฟังคำแถลงด้วยสีหน้าเรียบเฉย คนดังและกระแสทางโลกโซเชียลต่างพากันโพสต์ข้อความผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆเพื่อสนับสนุนการแก้กฎหมายข่มขืนให้มีโทษหนักกว่าปัจจุบันคือประหารชีวิตกฎหมายลงโทษผู้ก่อเหตุข่มขืนของประเทศไทยนั้นบทลงโทษเบาไปหรือไม่ถ้าจะแก้ควรแก้ที่จุดใดร่วมพูดคุยกับผู้ชำนาญด้านสิทธิมนุษยชนกรรมการสิทธิมนุษยชนสรรพสิทธิ์คุมประพันธ์ในสัมภาษณ์ของวันนี้ ข่าวใหญ่ในรอบวันและแขกรับเชิญพิเศษร่วมคุยข่าวให้ออกรถกับดีเจเจ๊แหม่มและพิธีกรสาวลูกน้ำปาจารีในห้าเช้าข่าวใหญ่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊ค่ะ
สวัสดีลูกน้ำครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ห้าเช้าข่าวใหญ่
ข่าวใหญ่
นะวันนี้พุธกลางสัปดาห์แล้ว เก้ากรกฎาคมนะฮะอยู่กับดีเจเจ๊แหม่ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้องลูกน้ำ
แล้วก็ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะข่าวใหญ่ของเราก็คงจะหนีไม่พ้นนะกระแสตอนนี้นะคะที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะคะแล้วก็กดด่าด้วยความต้องพูดว่าโกรธแค้นอ่ะแล้วก็สงสารน้องผู้หญิงเหลือเกิน
คือพี่พี่มองในมุมแบบไม่รู้นะพี่ว่าในท้ายสุดแล้วเนี่ยกฎหมายก็ต้องมีตัวบทกฎหมายลงโทษอย่างเด็ดขาดที่สุดนะฮะเพราะว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์ที่เรียกว่าสะเทือนขวัญคนทั้งประเทศนะฮะและในขณะเดียวกันเนี่ยก็กลายเป็นประเด็นร้อนทางสังคมด้วย
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ อืม
ในท้ายสุดแล้วเนี่ยพี่ว่าหนึ่งตอนนี้กระแสมันแรงมากเรื่องของโซเชียลแต่ว่า
อืมอืม ค่ะ
เมืองเราเป็นเมืองพุทธเรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือว่าการทำร้ายกันมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราปล่อยให้กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่ให้เขาดำเนินไปแต่ว่าในท้ายที่สุดก็คือเราก็ดูความเป็นไป <coughs> ของเรื่องรูปคดีที่มันกำลังจะเกิดขึ้นดีกว่า
อืม นะคะแต่สุดท้ายเนาะ
ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าหนึ่งคือ คือพ่อแม่เขาก็เสียใจมากพออยู่แล้วยิ่งเราไปสร้าง
ค่ะ
ประเด็นให้มันร้อนแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยแทนที่ใจของพ่อแม่เขาจะได้สงบน้องจะได้ไปสบายพี่ว่า
อืมอืมอืม ค่ะ
เราเรามองอย่างอย่างเป็นกลางดีกว่าคือมองแบบเอออ่ะในท้ายสุดคนชั่วก็ต้องได้รับกรรมอยู่ดี
อืม ค่ะ กฎแห่งกรรมหนีกันไม่พ้นนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะก็มีการแถลงข่าวต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยค่อนข้างจะชุลมุนเลยทีเดียวนะคะก็มีหลายคนนั่นแหละที่ไปรอพบหน้านี่ไงนายคนนี้ไงที่เป็นผู้ต้องหานะคะฆ่าข่มขืนน้องแก้มนะคะแล้วก็ยังมีทั้งในส่วนของญาติพี่น้องของน้องแก้มซึ่งต้องเป็นคนที่เจ็บปวดมากที่สุดด้วยนะคะก็ไปรอกันนะคะที่การแถลงข่าวที่สถานีตำรวจภูธรปรานบุรีนะคะเขาบอกว่าคนจำนวนมากนะคะตามสภาพบรรยากาศที่เห็นก็คือตะโกนด่าทอผู้ต้องหานะคะจนเจ้าหน้าที่ดูแล้วว่าน่าจะหวิดบานปลายก็เลยมีการย้ายสถานที่นะคะไปที่ตชดหนึ่งสี่ห้านะคะ
ใช่นะฮะ อืมอืม อืม
ตอนที่ย้ายไปก็แน่นอนนะคะทุกคนที่มารอเนี่ยก็ผิดหวังไงเพราะก็อยากจะเห็นหน้าค่าตานะคะคือหลายคนก็แบบว่าเก็บความแค้นจุไว้ในอกอ่ะ
คือคือเรียกว่าตั้งแต่จับผู้ต้องหาได้เนี่ยนะฮะจับคนร้ายได้เนี่ยนะฮะก็มีการขนกันไปนะฮะขึ้นฮอกันไปเลยจากกรุงเทพเนี่ยนะฮะไปที่จุดเกิดเหตุก็คือที่ปราณบุรีเนี่ยนะฮะระหว่างนั้นก็มีคุณแม่ก็คือนางลัคนาทองพัฒน์อายุ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สี่สิบแปด ปีเนี่ยนะฮะแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยมาดูหน้าผู้ต้องหากันด้วยอารมณ์ที่ค่อนข้างโกรธแค้น
ค่ะ
มีการตะโกนด่าทอคว้าเก้าอี้คว้าแบบสิ่งของจนแบบ
อืมจะจะคว้าไงอืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องห้ามขึ้นไปนะฮะเพราะหวั่นว่าจะโดนรุมประชาทัณฑ์อะไรเงี้ยจนในที่สุดตำรวจมีทั้งในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบเนี่ยก็มากั้นกันสุดชีวิตถึงขั้นว่าต้องมีการเปลี่ยนแผนเพื่อนำตัวคนร้ายเนี่ยนะฮะไปแถลงข่าวที่อื่น
ค่ะ ค่ะ ย้ายเลย ใช่ค่ะ
นะฮะ
นะคะซึ่งหลังจากมีการแถลงว่าจะย้ายเนี่ยบรรยากาศตรงนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่ายิ่งคุกรุ่นมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศช่วงแถลงของเมื่อวานนี้กันค่ะ
ว่าจะปกป้องลูกพี่แต่วันนี้รถไฟอะฆ่าลูกพี่บอกว่าจะปกป้องลูกพี่แต่วันนี้รถไฟอะฆ่าลูกพี่ ไหนว่ารถไฟอะดีอย่างนั้นอย่างนี้โม่จะไป พี่ทำไมต้องชอบเลยอะ ไม่ได้นะ ทำไมต้องกันด้วยห้ามกัน
นะคะก็บรรยากาศก็เป็นไปอย่างที่เห็นเราเข้าใจเนาะหัวอกของคนที่เป็นผู้สูญเสียแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะ
อืม ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจก็พยายามรวบรวมหลักฐานนะฮะให้ได้มากที่สุดแล้วก็ต้องรีบสรุปสำนวนให้ได้เร็วที่สุดนะฮะเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่เรียกว่าผู้คนให้ความสนใจกันทั้งประเทศนะฮะแต่ว่าเมื่อวานนี้นะฮะก็ไม่ได้รับอนุญาตให้มีการตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็คงจะไม่มีการนำตัวของฆาตกรเนี่ยไปขอขมากับญาติของผู้ตายเพราะเกรงว่าน่าจะมีการเขาเรียกว่าจลาจลหรือไม่ก็นะฮะอลหม่านเกิดขึ้นแน่ๆ
ค่ะ ไม่อืมถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะด้านพลตำรวจเอกอังสนานนท์นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็กล่าวว่าหลังจากเกิดเหตุนะคะตำรวจก็มีการควบคุมนายวันชัยแสงขาวเนี่ยนะคะที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะจนกระทั่งยอมเปิดปากรับสารภาพแต่ว่าไม่ใช่แบบเป็นการรับสารภาพโดยที่แบบเจ้าตัวยินยอมรับสารภาพเองคือยอมจำนนต่อหลักฐานก็เลยต้องสารภาพนะคะเขาก็บอกว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุฆ่าแล้วก็ข่มขืนน้องแก้มนะคะแล้วก็มีการโยนศพทิ้งออกมาทางหน้าต่างหลังจากเลยสถานีรถไฟวังพงไปอันนี้ก็อย่างที่เราทราบกันแต่ตอนนี้เนี่ยที่เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือหลายๆคนสงสัยว่า
อืม ฮะ
นายวันชัยอาจจะไม่ได้เป็นผู้กระทำเพียงคนเดียวอาจจะมีผู้สมรู้ร่วมคิดและอีกอย่างนายวันชัยเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยก่อเหตุข่มขืนพนักงานนะคะผู้หญิงสองคนมาแล้วแต่ว่าเรื่องเงียบไงเจ้าทุกข์ไม่กล้าที่จะออกมาเรียกร้องอะไร
ใช่ ทางผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะก็ออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยินดีจะให้ความช่วยเหลือและก็เยียวยาครอบครัวของผู้ตายและก็นำเอาเอ่อเรียกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะและทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมาคลี่คลายคดีให้ได้เร็วที่สุดแล้วจากนี้ไปก็คงต้องมีมาตรการในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะฮะสำหรับผู้ใช้บริการของรถไฟทั้งประเทศเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม อืมนะคะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะคะทำให้ได้เห็นหลายๆมุมมองนะคะคือเราก็เห็นใจญาติผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือวิ่งหาทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเมื่อครู่นี้ที่ได้ยินเสียงคุณแม่น้องบอกว่าเหมือนเอ่อการรถไฟฆ่าน้องนะคะคือจริงๆแล้วคุณแม่อาจจะโกรธในส่วนของพนักงานบางคน
อืม ฮะ อืม
ที่เหมือนกับไม่ค่อยให้ความร่วมมือมีเสียงพูดออกมาว่าน้องไปกับผู้ชายหรือเปล่าซึ่งมันไม่ใช่ไงพอเหตุการณ์ออกมาแบบนี้มันก็ยิ่งเจ็บปวดนะคะมันก็ทำให้เห็นมุมมองว่าคือไม่ว่าเราจะทำงานอะไรโดยเฉพาะคนที่ทำหน้าที่บริการคนอื่นเนี่ยอย่ามองแค่ขอบเขตการทำงานของตนคือสุดท้ายเนี่ยนอกจากเรื่องของใจรักบริการ service mind อะไรทั้งหลายแล้วเนี่ยคือเราเป็นคนไทยเราต้องมีน้ำใจใครมาขอความช่วยเหลือเนี่ยอย่ามองว่าไม่ใช่หน้าที่ฉันไม่ใช่งานฉันมันต้องช่วยเหลือคือบางครั้งเนี่ยแค่เราเสียเวลาไม่กี่นาทีเนี่ยมันอาจจะช่วยยื้อชีวิตหรือว่าช่วยให้สถานการณ์บางอย่างมันดีขึ้นก็ได้อืม
อ่ะในท้ายที่สุดทุกฝ่ายก็เจ็บปวดกันไปนะฮะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ในอีกมุมหนึ่งนะฮะที่อีฉันว่าน่าจะเป็นวิกฤตที่ดีที่สุดก็คือเราก็ได้แต่จับตามองการทำงานของในทุกฝ่ายให้คดีนี้จบลงได้อย่างถูกต้องที่สุด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้รับความเป็นธรรมที่สุดแค่นี้พอแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะ
อ่ะมาที่เรื่องนี้ดีกว่านะฮะพนักงานสอบสวนก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะฮะจากคดีที่ผู้หญิงคนหนึ่งฮะซึ่งเป็นผู้อำนวยการส่วนอาวุโสคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภเนี่ยถูกแทงเสียชีวิตนะฮะในขณะที่กำลังตั้งท้องเจ็ดเดือนในห้องพักย่านรัชดาภิเษกสามสิบหกเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะเมื่อคืนวันนี้นะตำรวจฮะควบคุมตัวนายพลพรหมนะฮะ
อืม
วัชรศิรินันท์ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตก็คือนางพิสุทธินีเนี่ยนะฮะได้ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งย่านห้วยขวางค่ะ
ค่ะ
ก็พอไปจับปุ๊บก็ให้การวกวนนะฮะขาดสติแล้วก็พูดคุยไม่รู้เรื่องล่าสุดตำรวจก็ส่งตัวไปยังกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อตรวจ ดี เอ็น เอ ประกอบกับสำนวนคดีนะฮะโดยที่ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อืมนะคะในส่วนของแม่ของนายพลพรหมนี้นะคะที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าลูกชายเนี่ยมาบอกกับตัวเองมาบอกกับแม่ของตัวเองนะคะบอกว่าเป็นคนลงมือฆ่าภรรยาตัวเองสาเหตุเนี่ยมาจากอารมณ์ชั่ววูบส่วนสาเหตุหลักๆเนี่ยยังไม่แน่ใจนะคะเพราะคุณแม่ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลูกชายกับลูกสะใภ้ของตัวเองก็รักกันดีเรื่องชู้สาวเนี่ยไม่มีนะคะแต่ที่ผ่านมาลูกชายของตัวเองเนี่ยเคยมีประวัติเข้ารับการรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งปัจจุบันหายดีแล้วนะคะแต่ก็ยอมรับว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยดื่มสุราเป็นประจำส่วนตัวเนี่ยขาดการติดต่อกับลูกชายมาเป็นระยะเวลาประมาณสามปีแล้วค่ะ
ล่าสุดในระหว่างที่กำลังมีการสืบสวนสอบสวนอยู่เนี่ยนะฮะทางนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยนะฮะก็ขอเข้าไปดูแล
ค่ะ
ลูกๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องอายุห้าขวบซึ่งเป็นเด็กหญิงนะฮะแล้วก็อายุเจ็ดขวบซึ่งก็เป็นบุตรสาวของนางพิสุทธินีเหมือนกันนะฮะเพื่อความปลอดภัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นฮะ
อืม นะคะ อืม นะคะ
นะ อ่ะมาที่เรื่องนี้ดีกว่านะฮะเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย
อืมเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึง
นะก็เป็นเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์น้ำจืดที่ไม่ค่อยได้พบเห็นบ่อยนักนะฮะ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
เป็นแมงกระพรุนน้ำจืดนะฮะที่เขาได้รับการแจ้งจากชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวแถวซอยศรีบุญเรืองสอง
ค่ะ
ที่สำโรงเหนือนะฮะจังหวัดสมุทรปราการ
อืม
นะเขาบอกว่ามีแมงกระพรุนน้ำจืดเนี่ยเป็นร้อยร้อยตัวเลยฮะ
เออมาได้ไงก็ไม่รู้
อยู่ในบ่อเลี้ยงปลาสวยงามของเจ้าของเนี่ยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เจ้าของชื่อนายชัยวัฒน์ยศสินธรอายุ สี่สิบสี่ ปีนะฮะ
ค่ะ
ภาพในข่าวเนี่ยก็กำลังยืนดูบ่อเลี้ยงปลาที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยนะฮะก็เป็นบ่อใหญ่พอสมควรทีเดียวนะฮะคือปกติเนี่ยแกก็เลี้ยงปลาสวยงามนี่แหละ
อืมอืม ค่ะ
แต่วันหนึ่งเอ๊ะทำไมมีสัตว์น้ำคล้ายๆกับตัวแมงกะพรุนเป็นร้อยๆตัวเลยฮะลักษณะลำตัวก็จะเป็นแบบเนี่ยตัวเท่าประมาณปลายนิ้วก้อยเนี่ยนะฮะปะปนอยู่กับปลาสวยงามในบ่อจนเห็นได้ชัด
อืมอืมอืม ค่ะ
ทีนี้เขาก็ไปตักขึ้นมาดูแล้วก็ไปหาข้อมูลทางเน็ตก็ปรากฏว่าไอ้แมงกะพรุนที่อยู่ในบ่อปลาของเขาเนี่ยเป็นแมงกะพรุนน้ำจืดที่หาดูได้ยาก
อ่า
ซึ่งเขาบอกว่ามีคนเคยพบเห็นในแอ่งน้ำในจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะซึ่งตัวเองก็แปลกใจว่าแล้วมันมาอยู่ในบ่อน้ำจืดอ่ะบ่อเออบ่อปลาของตัวเองได้ยังไง
ได้ยังไงเออ นะคะอย่างที่เราเห็นน่ารักเนาะคือลำตัวเขาคล้ายร่มหรือกระดิ่งนะคะแล้วก็มีหนวดด้วยก็จะมีเยื่อบางๆตรงขอบร่มนะคะช่วยให้กระพุนเนี่ยเคลื่อนไหวตัวไปได้นะคะเขาบอกว่าถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยก็สันนิษฐานได้อย่างหนึ่งเลยก็คือจะมีธรรมชาติที่มีระบบนิเวศค่อนข้างสมบูรณ์ปัจจุบันอย่างที่เราทราบกันค่อนข้างจะหาดูได้ยากนะคะคือสภาพน้ำเนี่ยก็เริ่มเสื่อมโทรมนะคะส่วนที่มองเห็นแบบนี้ได้นะคะเขาก็อย่างที่บอกแหละสันนิษฐานนะคะอาจจะมาติดมากับพวกพืชธรรมชาตินะคะหรือว่านำมาจากที่อื่นที่มาใส่ไว้ในอ่างเลี้ยงปลาก็ได้เพราะตามปกติแล้วเนี่ยแมงกะพรุนชนิดนี้เนี่ยค่อนข้างจะเปราะบางแล้วก็อ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อมมากแต่นี้ก็ดูคึกคักกันดีนะคะแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวนะในเล็กๆเนี่ยอืม
อืม อืม นี่ถ้าสมมุติว่า คือคือเราเป็นคนเราเป็นคนที่อาจจะเลี้ยงปลาธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะฮะแต่เราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแมงกะพรุนแบบที่หายากเนี่ยเราก็อาจจะช้อนมันทิ้งไป
ค่ะ อืม ค่ะ ถูกไม่รู้ไอ้ตัวอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะแต่นี่คือพี่เขาก็แบบชอบธรรมชาติอยู่แล้วไงก็เลยมีการศึกษาจนได้รู้นี่นะคะ
แล้วก็ไม่มีการหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเนาะ โอ้ ดีดีฮะก็กลายเป็นสัตว์น้ำจืดที่เรียกว่าเออก็ใช้เป็นกรณีศึกษาต่อไปนะฮะสัตว์หายากที่เขาบอกว่าระบบนิเวศวิทยาดีก็จะมีสัตว์เหล่านี้อยู่ในน้ำจืดเหมือนกัน
อืมนะคะ ใช่ไหมคะเออนะคะเป็นตัวแสดงนะคะ
นะ อ่ะ
อ่ะ
ช่วงหน้า
ค่ะก็ยังอยู่ที่ประเด็นนี้คือเรื่องของเรื่องจะบอกว่าเมื่อวานนี้ก็มีการแชร์กันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์มากมายเลยทีเดียวนะคะทั้งในส่วนของดารานักแสดงแล้วก็ประชาชนคนทั่วไปที่ก็รู้สึกเจ็บปวดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมีการพูดกันว่ามีการเปลี่ยนกฎหมายไปเลยดีไหมคือข่มขืนเท่ากับประหารชีวิต
นี่ไง อืม ฮะ
เราก็จะมาพูดคุยเรื่องนี้กัน
ใช่ฮะเดี๋ยววันนี้เรามีแขกรับเชิญนะมานั่งพูดคุยกับเราถึงเรื่องของบทลงโทษอะไรต่างๆที่กลายเป็นประเด็นร้อนของคนทั้งประเทศเลยฮะสักครู่หนึ่งช่วงหน้าฮะ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดยแชมพูสระผมดำมาโนดักแฮร์ผมดำได้ภายใน ห้า นาที นีโอเลเซอร์คลินิกผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีด้านผิวพรรณและความงาม โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สอง สอง สี่ หก สี่
กลับมากับห้าเช้าข่าวใหญ่นะครับและอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะซึ่งก็อยู่ในเรื่องที่สังคมกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เรื่องของบทลงโทษหรือตัวบทกฎหมายอะไรต่างๆเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นนะฮะวันนี้ขอต้อนรับผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคุณสรรพสิทธิ์คุมประพันธ์อยู่ข้างๆเจ๊แหม่มนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเลยครับตัวเองก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่มีคดีเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็มีการพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะแยะไปหมดเลย เอ๊ะถ้าสมมุติว่าฆ่าถ้าฆ่าก่อนแล้วข่มขืนกับข่มขืนก่อนแล้วฆ่าเนี่ยโทษมันจะเป็นยังไงฮะ
ก็มันต่างกันอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่
อืม
ค่ะ
มากนะฮะก็ ถ้าเป็น ข่มขืนกระทำชำเราแล้วฆ่านี่ก็ประหารชีวิตสถานเดียวอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าฆ่าแล้วข่มขืนกระทำชำเราก็อาจจะมีจำคุกตลอดชีวิตอยู่ได้คือมัน
อืม
ระดับแค่จำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตแล้วแต่ดุลพินิจของศาลนะครับ
ค่ะ แต่ก็มีความแตกต่างกันอยู่ใช่ไหมคะ
มีความแตกต่างกันอยู่อันนี้มันก็ เกิดจาก การกระทำเนี่ยนะครับที่มันมีผลกระทบต่อผู้เสียหายหรือผู้ตายที่แตกต่างกัน
ค่ะ
คือถ้าหากว่าฆ่าก่อนเนี่ย เขาก็จะไม่ได้รับความทุกข์ทรมานจากการถูกข่มกระทำชำเราศพเราเรียก
อืม ค่ะ
อืม
ว่ากระทำชำเราศพนะเพราะว่าเขาเขาตายแล้วอ่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าหากว่าข่มขืนกระทำชำเราก่อนเนี่ยเขาก็ได้รับทุกข์ทรมานครั้งแรกแล้วแล้วก็จะถูกฆ่าก็ได้ครั้งที่สองนะครับเพราะฉะนั้นมันพฤติกรรมที่เขาแสดงออกไปเนี่ยมันรุนแรงกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะนั้นก็ก็ก็แต่ก็แตกต่างกันไม่มากนะครับก็ศาลอาจจะดูว่าถ้าหากว่ามีการ
ค่ะ
ฆ่าโดยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อนนะฮะถึงแม้ว่าจะฆ่าแล้วก็ค่อยกระทำชำเราศพก็อาจจะถูกประหารชีวิตได้เหมือนกัน
ค่ะโทษก็จะหนักขึ้นไป
ครับครับ
ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบฆ่าก่อนแล้วค่อยข่มขืนหรือข่มขืนแล้วค่อยฆ่าเนี่ยในมุมมองของคุณสรรพสิทธิ์เองเนี่ยคิดว่าตัวบทกฎหมายบ้านเราเนี่ยลงโทษ
นะคะ
รุนแรงหรือยังฮะหรือว่าคิดว่ามันยังเบาไปไหมหรือยังไงฮะ
แม้ก็ประหารชีวิตแล้วอ่ะ
อือฮึ
จะไปทำอะไรมากกว่านั้นผมยังนึกไม่ออกนะครับ
แล้วถ้าจำเลยเขาให้การรับสารภาพค่ะ โทษมันก็จะต้องลดหย่อนไปกว่าเดิมด้วยค่ะ
อันนี้มันอยู่ที่ดุลพินิจของศาลเหมือนกันนะครับว่า
ค่ะ
อืม
บางทีเนี่ยรับสารภาพเพราะว่าจำนวนต่อหลักฐานนะฮะ
ค่ะ
อืม
และในคดีนี้ผมก็รู้สึกว่า ไม่ไม่ว่าจะรับสารภาพหรือไม่มันก็มีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าคนคนที่จะกระทำความผิดได้มันก็มีแค่คนสองคนนะนะแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
สามารถจะวินิจฉัยได้เหมือนกันไม่ยากนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
คือศาลก็อาจจะไม่ลดหย่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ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 
อืมเพราะฉะนั้นฮะ
เพราะนั้น จริงๆแล้วการรณรงค์แก้กฎหมายผมก็ไม่เห็นเป็นประเด็นนะครับแต่ถ้ารณรงค์ว่าให้ศาลต้อง พิพากษาลงโทษอย่างเดียวก็
ค่ะ
แบบประหารชีวิตอย่างเดียวนี้มันก็คงทำไม่ได้
อืม
เพราะมันจะเป็นการแทรกแซงดุลพินิจของศาลครับ
ค่ะ
นั้นแสดงว่าตามความเข้าใจของพวกเราทุกคนที่เห็นมีการแชร์กันในโลกโซเชียลกับเคสที่เกิดขึ้นพูดง่ายๆถ้าสมมุติว่าเป็นไปตามกระบวนการของศาล
ครับ
แล้วศาลพิพากษาว่า ผิดจริง
ครับ
ตามตัวบทกฎหมายนั้นแปลว่าก็คือประหารชีวิต
โทษประหารชีวิตอยู่แล้วครับปกติครับครับ
อืม
นะฮะ
ค่ะนะคะเคยได้ยินมาว่าคือบางประเทศเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงกฎหมายเรื่องของคนที่ไปข่มขืนคนอื่นไม่ให้ประหารชีวิตเนื่องจากเขากลัวว่าพอรู้ว่ามีโทษประหารชีวิตเลยตัดสินใจที่จะฆ่าเหยื่อปิดปาก
ครับ
อืม
แทน
เออผมจะบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ข่มขืนทำชำเราหรือฆ่าหรืออะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ขณะที่เขาจะกระทำเนี่ยเขาไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้เลยนะ
อืมอืม
อืมอืม
เออเขาเอ่อพวกนี้เนี่ยสาเหตุหลักๆมันมีสองสาเหตุใหญ่ๆนะครับมีสองสาเหตุสาเหตุสำคัญที่สุดอันแรกก็คือเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อการภาวะเสพติดทางเพศ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถ้ายิ่งไปเสพยาเสพติดหรือไปดื่มสุราอะไรนี่ที่
อืม
ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้มากขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นปัจจัยที่ซ้ำเติมที่ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจในการกระทำอาชญากรรมได้ง่ายขึ้นนะฮะ
ค่ะอืม
โดยเฉพาะเสพติดทางเพศเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ เราไม่ได้สอนบทสอนเรื่องเพศ
ค่ะ
ตามที่ควรจะเป็นน่ะเนื่องจากเวลาเราสอนเราสอนเรื่องการมีเพศสัมพันธ์แล้วก็การคุมกำเนิดอะไรเงี้ยป้องกันไม่ติดโรคอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าแทนที่จะไปสอนเรื่องการดูแลสุขอนามัยด้านเพศของตัวเองเวลามีฮอร์โมนเพศทำงานแล้วมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านร่างกายจิตใจเนี่ย
ค่ะ อืม
อืม
จะดูแลตัวเองยังไง
อืม
อืม
นะครับจะปรับตัวยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดกระตุ้นอารมณ์เพศ
ค่ะ
อืม
แล้วจะหลีกเลี่ยงจากปัจจัยเหล่านั้นอย่างไร
อืม
หรือเมื่อมีอารมณ์เพศขึ้นมาเนี่ยจะสร้างจะจะสลายไปด้วยการสร้างสรรค์ยังไงเช่น
ค่ะ
ใช้ออกกำลังกายออกกำลัง
ธรรมะ
อืม
กายแล้วก็ให้มีหลั่งสารความสุขนะครับ
อืม
ค่ะ
ไปทำกิจกรรมอาสาสมัครเป็นประโยชน์ซึ่งมันจะช่วยได้อีกจุดหนึ่งด้วยเพราะว่า
ค่ะ
คนที่หมกมุ่นเรื่องเพศเนี่ยเป็นเพราะหมกมุ่นอยู่กับตัวเอง
อืมอืม
อืม
นี่ถ้าไปทำกิจกรรมอาสาสมัครบำเพ็ญประโยชน์ตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่มีเริ่มมีฮอร์โมนเพศทำงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถทำร้ายคนอื่น
อืม
อืม
เพราะว่าเขาจะมีความรู้สึกเข้าถึงจิตใจคนอื่นได้
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างอย่างคุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ยแกไม่มีทางจะไปเป็นอาชญากรหรอกถ้าดูนะเพราะว่าแก
ค่ะ อืมอืมอืม
แกได้ทุ่มเทครับ
มีกิจกรรมเพื่อสังคมมาก
แต่ในบางบาง
แล้วก็
อืม
เคสมันก็มีเรื่องของการเสพยาบ้าเข้ามาด้วยทีนี้ขาด
อ่าเนี่ย
อืมควบคุม
สติ
ใช่
ไม่อยู่
ปุ๊บทีนี้ก็ไปกันใหญ่เลยเตลิด
ใช่ครับใช่ครับเพราะนั้นจริงแล้วการป้องกันหรือแก้ปัญหาเนี่ยมันควรจะอยู่สองประเด็นนี้แหละครับ
อืม อืม
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือต้องให้การเรียนรู้เรื่องเพศนี่ถูกต้องหน่อย
อืม
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลแวดล้อมเด็กเนี่ยที่ครอบครัวชุมชนโรงเรียนเนี่ยจะต้องเป็นตัวถ่ายทอดแต่ไม่ใช่สอนเฉพาะเรื่อง
อืม
ป้องกันอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อการมีเพศสัมพันธ์ยังไง
การใช้ถุงยาง
ค่ะ
ป้องกัน
อนามัยหรืออะไรแบบนี้
เอ่อ และถ้าทนไม่ไหวก็สำเร็จความใคร่ตัวเองนี่มันยิ่ง
อืม
ค่ะค่ะ
เข้ารกเข้าพงเลย
อืมอืม
อืม
เพราะว่าพอสำเร็จความใคร่ตัวเองเนี่ยมันเหมือนดื่มน้ำทะเลดับกระหาย
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ยิ่งดื่มยิ่งกระหาย
ฮะ
อืม
แต่นี่มันก็ยิ่งไปทำ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น การแก้ปัญหาป้องกันปัญหาก็อย่างที่ผมพูดแต่นี่คนที่
ค่ะ
กระทำความผิดทางเพศเนี่ยอาชญากรทางเพศเนี่ย มันคงจะต้องบำบัดทั้งสองส่วนนะครับ
อืม
อืม
ส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของภาวะเสพติดทางเพศซึ่งมันทำให้ควบคุมตัวเองไม่ได้เวลามีความต้องการทางเพศเนี่ยก็จะไปทำให้ตัวเองได้รับการตอบสนองด้วยทุกวิธีนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นแรกเพราะนั้นอาจจะต้องมีการให้ยามีการอะไรเพื่อลดไอ้แรงกดดันตรงนี้ไปสักระยะหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ต้องมีการทำเขาเรียกว่า psychotherapy
อืม
ที่เขาเรียกในภาษาเทคนิคเลยก็คือ
จิตบำบัด
คอก
ใช่ไหมฮะ
จิตบำบัดแล้วก็ที่แตกรายละเอียดอีกก็คือ cognitive behavior therapy
ค่ะ
คืออะไรฮะ
ก็คือการเปลี่ยนความคิดให้มันถูกต้องแล้วก็ทำให้เขามี
อืม ค่ะ
การตัดสินใจกระทำหรือมีพฤติกรรมที่ถูกต้องตามมาเพราะว่าเขาบอกว่าคนที่
ค่ะ
กระทำความผิดเนี่ยก็คือมันมีความคิดผิดๆมันมีความเชื่อผิดๆแล้วก็
อืม
มีการคิดผิดขึ้นมาพอมีการคิดผิดขึ้นมาก็ไปกระทำผิดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ไขตั้งแต่
ค่ะ
ข้อมูลในสมองเช่นว่า
อืม
เอออารมณ์เพศเนี่ยมันควบคุมไม่ได้จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ
อืม ค่ะ
ที่เขาบอกว่าสัญชาตญาณมืดอะไรจริงๆไม่ใช่
ค่ะ
อืม
มันมันสามารถจะควบคุมได้ดูแลได้พอสมควร
อืม ค่ะ
ถ้าหากว่าใช้วิธีการที่ถูกต้องเหมาะสม
อืม
คือคุณสรรพสิทธิ์มองว่าเราก็ต้องไปแก้ตั้งแต่ต้นเหตุตั้งแต่ความเป็นจิตสำนึกของมนุษย์ที่ดีว่าอะไรควรหรืออะไรไม่ควร
นะ ครับ ครับ ครับครับครับแล้ว
ทีนี้ถ้าสมมติว่าในเคสที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยนะฮะถ้าหากว่ามีการลงโทษประหารแล้วเนี่ยนะครับมองแนวโน้มว่าการข่มขืนเนี่ยโอเคละไอ้ตรงนั้นก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ครอบครัวก็ต้องดูแลกันไปแต่จากเคสเนี่ยความรุนแรงหรือการตัดสินที่จะมีการลงโทษแบบนี้เนี่ยจะทำให้เคสต่างๆมันลดลงไปบ้างไหมฮะท่าน
ไม่มีทางลดนะอย่างที่ผมบอกว่าคนที่ตัดสินใจข่มขืนกระทำชำเราคนอื่นหรือโดยทั้งฆ่าด้วยอะไรด้วยเนี่ย
อืม
ขณะที่กำลังจะกระทำเนี่ยเขาไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้เขาไม่ได้คิดนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วเขาไม่มีความยับยั้งชั่งใจ
ค่ะ
เพราะถ้ามีความยับยั้งชั่งใจคิดเรื่องนี้เขาก็ไม่ทำอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นประหารชีวิต เพียงแต่ว่าเขาคิดถึงจิตใจของคนอื่นว่าเฮ้ยนี่มันทำให้คนอื่นทุกข์ยากเดือดร้อนนะมันไม่ควรจะทำ
อืม ค่ะ
มันก็จะไม่มีการกระทำนะฮะ
อืม
ค่ะ
แต่นี้ประเด็นก็คือ ถ้าถ้าฆ่าไปแล้วก็แน่นอนว่าจำนวนอาชญากรเนี่ยลดลง
ค่ะ
นะ
ฮะ
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า มันไม่เพิ่มขึ้นนะ
อืมอืม
อืม
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกสาเหตุตั้งแต่มีการเสพยาเสพติดอัน
ค่ะ
ฮะ
นี้เป็นพื้นฐานอันหนึ่งแต่ว่าในเรื่องเพศก็อีกอันหนึ่งที่ที่เป็นพื้นฐานในเรื่องของการกระทำอาชญากรรมต่อทางเพศนะครับต่อต่อสตรีหรือต่อเด็ก
อืม อ๋อ ค่ะ ที่เขาไม่ควบคุมอืม
หญิงอะไรเนี่ยที่เขาไม่ควบคุมไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ไอ้นี่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวัน
อืมอืมค่ะ
แล้วก็สังคมของเราเนี่ยมันก็ ไม่ได้สอนเรื่องพวกนี้
ค่ะ
ไปสอนตรงกันข้ามเลยบอกว่าถ้าเผื่อทนไม่ไหวก็ตามใจตัวเองนะสำเร็จความใคร่อะไรเงี้ย
อืมอืม คือคุณสรรพสิทธิ์มองว่าคือต้องแก้ตั้งแต่เบื้องต้นคืออยากจะทราบว่าในส่วนของประเทศอื่นๆมีประเทศไหนคะที่มีบทลงโทษค่อนข้างรุนแรงกับเรื่องของการข่มขืนแล้วสถิติการข่มขืนในประเทศเขาเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วก็มีหลายประเทศนะครับในอดีตนะในอดีตเดี๋ยวนี้เขาก็ยกเลิกไปเยอะแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ในอดีตก็หลายประเทศนะสหรัฐอเมริกาใครต่อใครนี่มีหมดแล้วฮะ
ค่ะ
แต่ก็เห็นได้ชัดๆว่ามันไม่ได้ลดเพราะอย่างที่ว่าเนี่ยมันมันก็เหมือนกับการประหารชีวิตพวก
อืม
ค่ะ
นี้เหมือนกับไปไล่ตบยุง
ฮะ
ค่ะ
แต่ทำไมคุณไม่ไปทำลายไอ้แหล่ง
แหล่งน้ำ
อืมอืมอืม
แหล่งน้ำที่มันเป็นบ่อเกิดของยุงเนี่ยเป็นเป็นที่
ค่ะ ค่ะ
กำเนิดของยุงเนี่ย
อืม
มันน่าจะถูกต้องกว่าถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็ไปไล่ตบยุงนี้สิบชาติก็ไม่หมด
มีประเทศไหนไหมคะที่สถิติการข่มขืนของเขาค่อนข้างน้อยมากอย่างเห็นได้ชัด
เอ่อ ผมว่าใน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 หลายหลายเอางี้
ค่ะ
ทั้งประเทศนี่มันคงไม่ได้แต่ว่าในหลายหลายเมืองนะครับหลาย
ค่ะ
หลาย รัฐอะไรของของของสหรัฐเองหลายเมืองของในยุโรปหลายอะไรบางเมืองของในยุโรปเนี่ยก็จะไม่มีประเด็นเหล่านี้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะสังเกตเห็นว่า ในในแต่ละเมืองที่มันปัญหานี้มันไม่มีเป็นเพราะว่าครอบครัวเข้มแข็ง
ค่ะ อืม
ชุมชนเข้มแข็งนะครับโรงเรียนก็เข้มแข็งคือสาม
ค่ะ
สามหน่วยสามหน่วยสังคมเนี่ยจะทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่า
ค่ะ
ถ้าหากเขาทำงานร่วมกันโดยเฉพาะเรื่องเรื่องบทบาททางเพศเนี่ยนะครับมันก็จะลดปัญหาเหล่านี้ไปเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเด็กไทยไม่ได้
ค่ะ
ได้ถูกการฝึกและเรียนรู้ในเรื่องการมีสัมพันธ์กับเพศอื่นที่ไม่ได้เหมือนเพศตัวเองผมไม่พูดเพศตรงข้ามแต่นี่มีหลายเพศนะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติต่อเพศอื่นอย่างถูกต้องเหมาะสมเนี่ยมันไม่ได้มีการฝึกขึ้นมาโดยกิจกรรมทางสังคม
อืมอืม ค่ะ
อืม
นะฮะ
ค่ะคือสุดท้ายอืมนะคะคือหลายคนอาจจะมีมุมมองนิดนึงนะว่าคือตอนที่ทำเนี่ยไม่กลัวเพราะก็เคยติดคุกมาแล้วก็เลย
นะในท้าย
ใช่ครับ
มองว่าถ้าข่มขืนอีกก็แค่ติดคุกไม่สนใจแต่ถ้ามีโทษประหารชีวิตเขาอาจจะยังคิดขึ้นมานิดนึงไหมคะ
ก็ผมบอกแล้วไงเวลาที่เขาคิดจะทำก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องป่า
ไม่คิดถึงเลยเหรอคะ
เขาจะไปคิดถึงยังไงฮะเหมือนคนที่ฆ่าคนอื่น
ค่ะ
อืม
วางแผนไตร่ตรองไว้ก่อนเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามีแผนมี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 โทษประหารชีวิตแต่ว่าทำไมเขาทำอ่ะเพราะตอนที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ อืม
อืม
ค่ะหรือคิดว่าอาจจะปกป้องตัวเองได้อะไรแบบนี้
เขา ไอ้ปกป้องตัวเองได้หมายความว่าทำลายหลักฐานไอ้ตรงนั้นมันเป็นฆาตกรอาชีพแล้ว
อืม ค่ะ
เราไม่พูดถึงนี่เราพูดถึงคนธรรมดาเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ในท้ายที่สุดก็คือว่าทุกฝ่ายต้องแก้ปัญหาร่วมกันคือ
ค่ะ อืม
เราไปรอเรื่องของกฎหมายอย่างเดียวไม่ได้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำอะไรจากสิ่งที่เรามีอยู่โดยเฉพาะต้นตอของครอบครัว
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
คือตัวเราเนี่ยเป็นปัญหาได้ทั้งหมดแต่ถ้าหากว่าเรารู้ว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นแบบไหนเราก็กลับมาดูแลทั้งหมดในครอบครัวเราให้แข็งแรงมากขึ้นมันก็จะลดได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะฮะนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณสรรพสิทธิ์มากๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ขอบพระคุณค่ะค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราไปเช็คอินถิ่นสยามกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาเมืองจันทร์ทั้งทีต้องมาไหว้พระนะคะ และวัดที่แววพามาเช็คอินนั่นก็คือวัดไผ่ล้อม อีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจในจังหวัดจันทบุรีค่ะ
วัดไผ่ล้อมตั้งอยู่ที่ถนนตรีรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เป็นวัดเก่าแก่ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เข้ามาในวัดนี้เราจะเห็นสิ่งก่อสร้างเก่าแก่อายุร่วมร้อยปี อย่างเช่น กุฏิพระ ศาลาการเปรียญ ซึ่งมีไม้ฉลุแบบขนมปังขิงอย่างสวยงาม ส่วนตรงพระอุโบสถมีฐานโค้งที่เรียกว่าตกท้องช้างหรือท้องเชือก เป็นลักษณะสถาปัตยกรรมอยุธยาตอนปลาย ภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนังโบราณเรื่องทศชาติและพุทธประวัติ มาที่พระวิหารของวัดบ้างค่ะที่พระวิหารประดิษฐานพระพุทธไสยญาติเป็นพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางไสยญาติวัสดุปูนปั้นปิดทองสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยนายมนัสกลิ่นขจรศิลปินจากกรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบและพระครูเทพสิทธิมุนีเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมในขณะนั้นเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง พระพุทธไสยญาติที่วัดไผ่ล้อมถือเป็นพระพุทธไสยญาติที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเลยนะคะองค์พระกว้าง สามสิบสองเมตร สี่สิบเก้าเซนติเมตร ยาว ห้าสิบสี่เมตร สิบเก้าเซนติเมตร ถือเป็นพระพุทธรูปคู่จังหวัดนี้ที่แขกไปใครมาต้องมาสักการะนะคะ
เช็คอินถิ่นสยามหมดเวลาลงแล้วค่ะ ส่วนตอนหน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต้องติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมการท่องเที่ยวพัฒนาท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
สนับสนุนโดย สิงห์ Discover ไฟว์ฮันเดรด กาลาปากอสแค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโคตรข่าวขำบวกห้ามาแล้วครับเต้สุวรรณจนกลิ่นสุวรรณรายงานตัวจ้าข่าวการบาดเจ็บของเนย์มาร์ครับดาวรุ่งทีมชาติบราซิลเรียกว่าทำเอาชาวบราซิเลียนเนี่ย <gasps> ใจหายกันทั้งประเทศเลยทีเดียวโอ้โหเป็นห่วงทั้งตัวเนย์มาร์ด้วยเป็นห่วงทั้งว่าทีมชาติฉันจะเป็นยังไงด้วยนะครับเรียกว่าทุกคนเนี่ยใจไม่อยู่กับเนื้อตัวซึ่งรวมถึงหนูน้อยคนนี้เช่นเดียวกันครับ อานาเบลล่าไวส์ชาวเมืองบราซิลเป็นหนูน้อยวัยกระต่อที่กำลังหัดเดินครับหลังลืมตาดูโลกมาเพียง ยี่สิบเอ็ด เดือนนะครับแหมยังไม่สองขวบดีเลยก็ต้องกรีดร้องด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้งพร้อมกับตะโกนว่าเนมาเจ็บว่ะเนมาเจ็บแถมยังถามผู้เป็นแม่ด้วยซ้ำไปว่าเนมาอยู่ไหนอะเนมาไปไหนอะแม่แม่ก็พยายามที่จะบอกหนูน้อยนะครับว่าเนมาเนี่ยอยู่ในมือหมอแล้วนะครับแต่หนูน้อยก็ยังคงเรียกชื่อเนมาซ้ำๆอยู่ตลอดเวลา
Tá bom? Neymar vai ficar bom, tá? Filha, calma, vai. Calma.
แต่ความจริงอย่างหนึ่งนะครับที่หลายๆคนไม่รู้นะครับว่าหนูน้อยอานาเบลล่านะจริงๆแล้วเป็นลูกสาวของเนย์มาร์ครับเขาล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ สาวๆตกใจเลยโอ้เนย์มาร์มีลูกแล้วไม่ใช่เลยครับล้อเล่นล้อเล่นไม่เกี่ยวกันนะครับคลิปต่อไปนี้ครับบอกได้เลยว่าเป็นเกี่ยวกับฟุตบอลเหมือนกันนะครับแต่เป็นเรื่องของความใจร้อนที่แหมบางทีถ้าเก็บอารมณ์ได้อีกนิดนึงนะครับโกทีมชาติอังกฤษคนนี้คงจะหล่อกว่านี้ได้อีกเยอะเลยทีเดียว อาจจะผิดคอนเซปต์ผู้ดีอังกฤษไปสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้นะครับแต่เชื่อเหลือเกินว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยยังคงสนับสนุนครับให้สิงโตคำรามนั้นกลับมาพังงาดขึ้นอีกครั้งหนึ่งให้รุ่งเรืองเหมือนกับที่เขาทำกันมาในอดีตนั่นเองและทั้งหมดนี้คือโค้ชข่าวขำหมู่ห้าเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ
เนมาค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือห้าเช้าข่าวใหญ่ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับพรุ่งนี้มาเจอกันเหมือนเดิม
ค่ะ นะคะกับลูกเรานะคะพี่แหม่มแล้วก็ลูกน้ำค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ